ทีนี้มาพูดถึงบัตรเลือกตั้งกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะทางกกต.ก็ได้มีการเปิดเผยตัวอย่างบัตรเลือกตั้งทั้ง2แบบที่จะใช้สำหรับการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทั้งวันเลือกตั้งล่วงหน้าและวันเลือกตั้งค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ตัวอย่างบัตรเลือกตั้งทั้งแบบเขตรวมทั้งระบบบัญชีรายชื่อค่ะโดยบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นสีม่วงนะคะซึ่งจะมีแค่หมายเลขของผู้สมัครสสแล้วก็มีช่องลงคะแนนเสียงเท่านั้นนั่นหมายความว่าคุณจะต้องจำเลขมาก่อนที่คุณจะมากรอกตัวเลขหรือว่ามาทำเครื่องหมายในการกากบาทนั่นเอง
ครับ แบบแบ่งเขตเนี่ยแต่ละเขตมันจะไม่เหมือนกันนะไปดูให้ดีๆ
ใช่ ส่วนบัตรอีกหนึ่งบัตรค่ะคุณผู้ชมเป็นบัตรเลือกตั้งแบบระบบบัญชีรายชื่อบัตรนี้เป็นสีเขียวมีรายละเอียดในบัตรคือหมายเลขพรรคการเมืองสัญลักษณ์พรรคการเมืองชื่อพรรคการเมืองแล้วก็ช่องลงคะแนนโดยบัตรลงคะแนนทั้งสองแบบจะใช้ทั้งในวันเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 รวมทั้งวันเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าและปิดหีบ 5 โมงตรงเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งเลือกคนที่รักแล้วก็เลือกพรรคที่ชอบนะคะ
ครับเรื่องของการ ลงเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยไปใช้สิทธิ์กันล่วงหน้าเหมือนยังเงียบอยู่เลยนะกกต.ยังไม่บอกเลยว่าสรุปแล้วจะขยายเวลาให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมไหม
ค่ะ
หลังจากที่ระบบล่มนะครับ
ใช่
เดี๋ยวรอความชัดเจนกันครับ
ค่ะ